ตายพี่ น็อกน็อกพี่น็อกน็อก น็อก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 
มันต้องยาไหมพี่
ตายพี่ตายตายเจ็บเจ็บน็อก
พันแผล
สวยยิงมายิงมายิงมาสวย
สวยเจ
ลองสมาธิ เอาน็อก
เฮ้ยเจล็อก
เฮ้ยมาดิเฮียวะ
ที่ผมรอคอยก็มาถึงละเรียบร้อยครับพี่
อ้าวไอ้ดึง
โอ้
เฮ้ย
my
โอ
สิ่งที่เคยรอคอย
goodness
้เฮ้ยแต่งตัวเหมือนไอ้บอยอยู่เจ
มา ไหนไหนผมเหรอ
เออไอ้บอยก็ชอบแต่งอย่างนี้แหละเออ
มันเป็นสไตล์เป็นสไตล์พี่เป็นสไตล์
ใช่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 
อ่านี่
อันนี้แว่นอันนี้แว่นแว่นกาใส่ไปเที่ยวไหนเนี่ยมองเห็นเหรอมองเห็นอันนี้มองเห็นเหรอถ้าใส่เวลาใส่นี่มองเห็นเหรอ
ไหน ไม่ต้องต้องแงนสูงอะพี่ต้องแงนสูงแล้วมอง
แล้วไง อ๋อเออเอาไงสุดแล้วเรามองหลังแล้วไอ้ไอ้อันนี้
แกสูง
อ่าอ่าอ่า
อันนี้กี่นิ้วเหรอ
ใช่อ่าอ่าใช่ไหมเชลเชลเชลพี่เชล
ไปนะไปนะไปนะไปนี้ไปนี้
ไปหน้าเลยพี่ไปหน้าเลยพี่
เฮ้ยบ้านนี้ตัวหนึ่งติ๊กฟ้าพี่
โอเคพี่
สองตัวอยู่ในบ้านนี้เลย
อ๋อฝั่งฝั่งหนูใช่ไหมพี่
อยู่ในบ้านติ๊กฟ้าใช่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  ขวาแล้วก็มีเอ้ยซ้ายแล้วก็มีนะไอ้บ้านที่เองติ๊กตอนแรกอ่ะ
โอเคพี่
เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้นี่นี่นี่ติ๊กฟ้าสองตัวสองตัว
โอเค
อ๋อฝั่งนู้นเลยใช่ไหมพี่โอเคโอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่ใกล้ๆเราใกล้ๆเราอยู่อยู่ชั้นสองสองตัวเลย เฮ้ยถอยออกไปหลังบ้านมันถอยออกไปหลังบ้าน
โอเค
อุ้ย
แล้วก็ตีฝั่ง
พี่โอเคพี่
ซ้าย
ขวาแล้วกัน
ซ้ายยิงพี่ซ้ายยิงพี่
ซ้ายบ้านซ้ายบ้านซ้ายพี่
บ้านซ้ายใช่ปะโอเค
ใช่ครับบ้านซ้าย เฮียระเบิดใส่กูเองข้างล่างทางเชื่อม
เดี๋ยวพี่หาให้ เจอบ้านชั้นสอง
โอเคพี่
น็อกคนหนึ่งเฮ้ยระเบิดมา
เฮ้ย มาว่ะมาว่ะมาว่ะ
โอ้โหระเบิดมาว่ะ
โอ้โห
ทำไมพี่ผมช่วยพี่ผมช่วยพี่ผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยใต้บ้านพี่เลยนี่ว่ะ
ช่วยผมช่วยผมช่วยพี่พี่กิน
ชื่อมันศพพี่เลยเว้ยเออมันเนียนมามันเนียนมาอยู่ใต้บ้านพี่ตัวหนึ่งขึ้นไปขึ้นไปบนบ้านชั้นสองอ่ะไอ้บ้านตรงข้ามล้ม โอ้โหมันเยอะไปหมดเลยวะ
โอ้ยพี่บนเขาบนเขาก็มีบนเขาก็มีพี่
โอ้ยเฮีย
ไอ้เจบนบ้านพี่ตัวหนึ่งนะเจบนหัวเองอ่ะ
เฮ้ยเจ๊เหรอ
เฮ้ยมาดิเฮียว่ะกับน้องกูป่ะ
มาดิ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 มันยิงพี่กูอ่ะ
เออมี
มันยิงพี่กูอ่ะ
มีตัวในบ้านเดียวกัน
โอ้โอ้
ตายกลางโอ้โอ้โอ้
โอ้ fuck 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 fucking shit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 
โอ้ เฮ้ย
โอ้โหไอสัตว์ นิดเดียว
แม่งปาระเบิดมาหูดับอ่ะเมื่อกี้
Oh my goodness
ไม่ปลาครับน้องเกมแรกถือเอาวอร์ม
เกมแรกวอร์มวอร์มวอร์มมือวอร์มมือพี่วอร์มมือวอร์มมือ
ว้าว
เฮ้ยช็อตคูณสามเมื่อกี้ก็เท่อยู่นะเว้ย
เฮ้ยจากคุณสามเมื่อกี้ได้ได้ลง TikTok นะอ่า
เอ อได้ยืนแอคอยู่นะเมื่อกี้
ได้นะได้นะได้ยินแอคได้แอคนะอ่า
เออ
ได้ปะ
เอเคคุณสามอ่ะไอ้น่ากลัวว่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยพี่แจ็คมาอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
อ่าคือวันนี้พี่กีนมีเรื่องมาเล่าเป็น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 เรื่องที่ประสบการณ์ตรงนะจากประมาณสองปีที่แล้วนะที่ไปเจอคุณยายเขาเหมือนเหมือนจะโดนผีเข้าอ่ะประสบการณ์เป็นไงคุณกีนนะ
พี่แจ็คมาอีกแล้ว
ประสบการณ์เป็นยังไงด้วย
<laughs> ผมขออนุญาตกดตามพี่กีนละกันนะ
จัดไปลิโปกาลิโปกาพี่บอกเลยเรื่องนี้เราคลอง
สองตัวครับ
พี่กีนหน้าหน้าพี่ไม่ลงนะพี่บ้านบ้านผมมีตัวหนึ่ง
ลงไปละอันนี้คือบ้านตรงข้ามบ้านหลังนี้
สวยพี่ โอเคครับ
ติ๊กฟ้าเอ้ยกำแพงวิ่งมาชิดซ้ายเองนี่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 
โอเคครับพี่
เฮ้ย
เจ็บมาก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 
เจ็บแล้วเออ
เจ็บเจ็บเจ็บพี่ น็อกน็อกพี่น็อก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 
เราไปตัวหนึ่งเราไปตัวหนึ่ง
สวยพี่สวยพี่ ผมล็อกฝั่งนี้นะพี่ถ้ามันข้ามมามัน
โอเคจะไปแล้ว
โอเคพี่ ขออนุญาตซ้ำขออนุญาตซ้ำขออนุญาตซ้ำ
สวยน้อง เอ้ยบ้านขาวข้างๆเองอ่ะ
เฮ้ยหลังยิงพี่
เออ
หลังหลังพี่
เห็นแล้วนี่นี่หลังนี้หลังนี้หลังนี้ชั้นสองชั้นสองเออเออ
โอเคพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหลังหลัง
ชิวชิวชิว
ชิดปะ
เดี๋ยวผมรอตัวหลังเอ้ยไม่เห็นแล้วตัวหลัง
ลงมา
ข้ามข้ามเจ็บเจ็บ
น็อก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  ตรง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 มาผมน็อกนะพี่
สวยน้องสวยสวยสวย
mark mark เหลืองครับ
โอเคถอยมาห้องซ้าย
เฮ้ยเอ้ย
นอนอยู่
ชิดชิดผมเลย
ใช่ใช่
ไม่กันเหรอ
ล้มเจล้ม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 ตัวชิ้นล้มมีตัวน้องชั้นสองชั้นสองเจชั้นสอง
สวยสวยพี่ โอเคพี่ โอเคโอเคพี่ น็อกพี่
สวยน้องมีตัวมีตัวเสื้อขาวปะ
เน็ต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 โว้ fucker ตัวตัวพี่ใช่ใช่ตัวขาวพี่
หมดปะ
หมดพี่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 นะพี่
โอเค เจอ
เฮีย
ชาย
น้องกูเลย
พี่ชายพี่พี่
ไหวกับน้องกูปะ
พี่โหคือแบบไม่พี่ไม่ผิดหวังแน่นอนผมบอกแค่นี้
เออเฮียน้องกูตึงจัดนี่นี่อยู่
ใช่ กูดูไอ้กรูเซียมาเว้ย
เยโด
<laughs> เฮ้ยหลังคาบ้านนี่น้อง
ไหนพี่
อ๋อเห็นแล้วครับ
ติ๊กฟ้าติ๊กฟ้าโดดโดดโดดมาบ้านหน้าพี่ละ
โอเคพี่
ไม่มีเลือดเลยวะ
หลังกำแพงน่าน่าจะดันเข้าไปทางขวา
ล้มกำแพงล้ม
สวยพี่ สวยพี่สวยครับ
สมองครับ
เฮ้ยได้แฟลชแล้ว
น็อก
สวยพี่
แต่บ้านมีตัวนึงนะพี่ล้มสอง
สวยพี่
บอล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 
โอ้โหนี่ไงนี่ไง
มาดิวะ
นี่ไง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 
มาดิวะ
มาดิวะอยากอยากอยากเจอแบบสักร้อยตี้อ่ะลงพร้อมกันบ้านหลังนี้เลยอะไรเงี้ยอยากเจอแบบทรงนั้นไง
เออ <laughs> มันไม่ไหวกับเราหรอกว่ะน้องแค่นั้นแหละ
พี่พูด พี่พูดดีก็ถูกอีกครับพี่ชาย
ใช่นี่นี่นี่สองคันสองคันไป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 
นะ ไหนพี่โอ้โห ขออนุญาตนะครับ
ไปน้อง let's go
โอ้โหโคตรแบบแอคไม่ไปขับขับไปหาแอคคนเลยป่ะ
อ่ะ เออเฮียกูอยากแอคแล้วว่ะ
อยากแอคว่ะ
เฮ้ยมึงมีกันปะวะเฮียมึงก็ตีคาร์บอนนะที่ต้องเปิดได้อะบูกาติที่ต้องเปิดได้บูกาติที่ต้องเปิดไม่มีให้เปิดอะไอ้ต่างคืออะไรวะ
ชัวร์ ใช่ต้องเป็น feel นั้นนะพี่คือยิงให้มันน็อกอะพี่แล้วขับไปจอดโชว์หน้ามันนะพี่แล้วเปิดไมค์บอกว่ามึงดูดิอะไรเงี้ย
ไปต่อเนาะ เออ เฮ้ยจัดไปเนาะ รถกูอ่ะมึงเห็นภาษีคาร์บอนน่ะ
น่าใช่ไหม
ซื้อไม่ได้อ่ะต้องเปิดอย่างเดียวอ่ะเข้าใจปะ
ใช่ใช่ต้องไปตรงนั้นเลยต้องเอาต้องไปตรงนั้นเลยเห็นคิวฟรีแล้วคงไหลแบบว่าไม่ไหว
เออ อุ้ยอุ้ยข้างหน้ามีปืนข้างหน้ามีเสียงมีเสียง
ใช่ใช่พี่ใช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 ่
อ่านี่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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้แถวๆนี้
น่าจะลังเขาพี่กิน
สนายยิงว่ะ ใช่เลยกับน้อง
โอ้ย
นี่มาแล้วพี่กินแล้วติด
เจ
มาแล้ว
พี่กิน
โทษที
มาติด
แล้วติด
โทษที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 
ติดติด ติดติดติด
โทษทีโทษทีมานี่มานี่มานี่
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละผมผมพี่จื้อทรงนี้แหละพี่
สองหนึ่ง
โอ้ย
สวยพี่โอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หลังรถนี้มันยิงผมมาแล้วโอ้ยพี่กี้
อู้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 ขออนุญาตฮิวปั๊บพี่ปั๊มยา
นี่เลยซุ่มไปในสโม
นี่นี่
ก
สองตัวนะ
แล้ว แล้วพี่ก็สวนมัน
มันไม่ไหวหรอกพี่ชาย
แน่นอนสิน้องชาย
เราออกไปลูกฉ่อยลูกอะไรกันแล้วนะพี่นะตอนแรกเป็นเออ
<laughs>
ชนมันเลย
มันอยู่ประมาณเนี้ยพี่เมื่อกี้ข้างหลังัพี่
เอารถด บ
โอ้โห โดนกูสินะ
โอ้ยมันเจ็บหลาย
โอ้แย่แล้วน้องชายแป๊บนึงนะเหลือกี่ตั้วน้องชาย
แล้ว โอ ย
เหนื่อย
เราจะตัวท้ายพี่ไอ้ชนมันชนมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
เจอพี่กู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 เอ
เอ
เรียบร้อยดิหมดดิ
้ย
อ
มาดิเจอพี่กู
เกมนี้มีชุบไว้น้องพี่จะไปชุบพวกมึง
ขอบคุณครับพี่กินโอ้ย
กูไม่ไหวจริง
ไปเรื่อยอ่ะ
ได้
คน
กูไม่ไหว
เลย
ไทยไปเรื่อยอ่ะไอ้เหี้ย
จริง
จะไปไหนไม่รู้แต่ไปหมูแน่นอนพี่กิน
<laughs>
อากาศจะแน่เหรอ
เออไปแคบหมูแน่นอนนะ
อาหมูแน่นอน เออ
แชมป์ไหมไม่รู้แต่แชมป์หมูแน่นอนนะ
อยากให้พี่ อยากให้พี่จื้ออยู่ตรงนี้ป่ะ <laughs>
มาแล้วพี่กิน
มา โอเคลงมาหาพี่เลยน้องมีรถขับมานะพี่เดี๋ยวพี่เอาให้พี่เอาให้พี่เอาให้
เฮ้ย
บอกมันหมัดผมยังว่างไว้พี่เรียกมันลงมา
เดี๋ยว เย็ด
เฮ้ยมีรถขับมาหน้าพี่อีกคันหนึ่ง
โอ้ยพี่ตรงนี้มีตรงนี้มีพี่
อะไรอะไร
เออพี่ได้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 คันนี้พี่ได้เดี๋ยวพี่เอาให้
โอเคพี่เพิ่มไปละ
มาน้องมาเก็บของ
โว้โอ้โหย
เฮ้ย
นี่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 สอบอยู่นี่สอบอยู่นี่
เหี้ย
เฮ้ย
ที่พี่ที่พี่ที่พี่มาเลยมาเลยมาเลยมีของเต็มไปหมด
แต่มัน
ลูกทุ่งแล้วนะเมื่อกี้
ออกลูกทุ่งกันไป โอ้มาฟักเกอร์ยาวยาวยาวโอ้โหพี่บิวบอกว่าไม่แบ่งอะไรให้กูเลย
เจ ไอเจโคตรเร็วอ่ะ
<laughs>
ไอเจโคตรเร็วอ่ะ
ตรงติ๊กฟ้ามีคน
เจอพี่กูสเปรย์
ติ๊กฟ้าจะล้มตัวหนึ่ง ล้มหนึ่ง
ไหนหินครับ
โอ้ยบาดเจ็บสอง
โอ๊ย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 เจ็บจ้ารถมาข้างหลัง
มึง มึงยิงพี่กูโอ้มา
ไอ้แบบ
<laughs> ไอ้เจลงมาเจเจเจหลังยิงเจพี่ตะโมให้น้อง
เจหลัง
โอ้ฟัก
หลังยิงหลังยิง
ฟักฟักโอเคพี่โอเคพี่
เออโอเคพี่ตะโมให้ มันต้องมาหาเรา คือไงตี้บนหัวอยู่ตรงไหน
บนหัวอยู่ตรงห้องน้ำพี่ I'm so sorry ใช่พี่
มันจอดบนหัว เฮ้ยไปดูนะ
น้อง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 ตัวนึงพี่
เย็ดเฮ้ย
โอ้ยอย่าเพิ่งยิงผมโดนมันยิง
มันน้องอีกตัวน้องชาย
เจขึ้นมา
ตัวหน้าพี่ลมไปหนึ่ง
ผมมาไปกับใครดีผมไปตัว
ข้างหน้าเรามีอีกหลาย
เฮ้ย
ไอ้คน
ตัว
โอ
โอ้โหระเบิด
้ยระเบิดเต็มเบา
เฮ้ยหลังพี่
โอ้
รถรถรถ เอา
โอ้
โอ้
เฮ้ย
ย โอ้มาฟังผมโดนยิงตกจากรถคันนี้
เหี้ยคนละทุ่งอ่ะไอ้เหี้ย ตีสองพี่ได้
เฮ้ยเฮ้ย เมืองเทพเมืองเทพพี่
ตีสอง
ไหนพี่
นี่นี่นี่
เดี๋ยว
โอเคพี่ชายเวโอโย มีมีมี
มีมีมี
อ๋อมีมีมี
สามเตะสองสองเต้สองเต้
สองตีพี่
จะไปกับน้องชาย
จะไปกับพี่พอละพอละพอละ
เออ
เฮ้ย
พอก่อนดีกว่า คุณดูบอกมึงเพิ่งรู้เลยเวนมีลูกซองแต่มีคนหยิบไปมีทิ้งลูกซองไว้แต่ไม่มีกระสุนให้ผม
ไม่สู้เหรอ
อ๋อโทษทีเก็บเพลินไปหน่อย
เฮ้ยไม่ใช่พี่พี่อยู่หลังนู้นใช่ไหมอ้าวพี่เหรอเมื่อกี้
<laughs> พี่อยู่กับมึง
โอ้พี่กี้โอ้ผมเจอกระสุนแล้ว
เออ ใช่แล้วครับน้องชายกระสุนลูกซองอยู่ในตัวพี่
เฮ้ย
เฮ้ยหลังเข้า
โอ้ยบนบนอยู่ข้างบนบ้านหลังนี้เลยพี่ชาย
เฮ้ย
มาเกเลย เฮ้ยมันบูโซนมาว่ะเจวิ่งเลย
ดาดฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้าบ้านมาเขียว
โอ้โห พี่กินเล่นคนอยู่คนเดียว
ตรงนี้ตายหมดน้องชายไม่รู้ว่าเรือในบ้านอีกบ้างไหม
ออกไปทางใต้ได้ยังไงเนี่ย
<laughs> ร่างตายในไหมเมา
เหมือนเหมือนพี่บราวจะออกแรงตายนะ
<laughs> ขวาเลยน้องเลี้ยวขวาละอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่เลือกให้อ่าอ่าไปตรงนี้ไปตรงนี้ใช่แล้วเราค่อยไปดูสองหลังนี้
เอ้ยพูดดีๆพูดเป็นนี่หว่า
<laughs>
พี่แจ็คสวัสดีครับ
ไอ้เพิ่งเหนื่อยจากเพลงมาเอาพี่แจ็คต่ออีกแล้วหรอ ไอ้เหนื่อยว่ะ
เอาเลยพี่ จอดจอด
เฮ้ยไปเดี๋ยวเราไปที่บ้านมันกันเอาแล้วรถไล่
โอเคพี่ รถรถรถยนต์
รถจอดหินนะ
เฮ้ยหลังหินพี่ เจ็บเจ็บ
โอเคพี่ขึ้นได้เลย
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
โว้ยมันชนเรามาแล้วพี่กินเฮลช่วยผมด้วยเอาพี่ยอทำไมเป็นอย่าง
เฮ้ย เดี๋ยว
พี่กำลังไปช่วยน้องชายขับรถมาเลยตรงพี่
นั้น พี่กิน ไม่ โอมาฟักพี่กินช่วยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว
เมื่อกี้จะดีแล้วพี่ยอกระโดดลงรถ
เฮ้ยปกติข้างหลังรถใคร
คิดว่าจะเอา
อ้าวหมดเหรอ
โอ้ยเรียบร้อยเลย
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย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 
โอเคพี่พี่เดี๋ยวเราอุ้ยโอ้ยมันโดนเต็ม
เฮ้ย
หลัง
หัวผมเลยโอ้ย
ไม่สมองนะเจ
มันอยู่ตรงไหนวะ ใกล้ๆเลยอ๋อพี่เจอมันละ
สวยพี่กิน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 สวย
เราละ
โอ้ยลงอยู่ในสโมกออกทางออก
ตายหมดน้องชายมันหมดไปแล้วสองตัว
ออก มัน โอ้ยออกสโมกบ่เป็น ลงอยู่ในสโมกเกือบหนึ่งนาทีไทยกำแพง
<laughs> เฮ้ยบ้านหลังเรามีสองตัวนะพี่นะพี่
ไหน โอ้พี่เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยใกล้พี่ตัวนึง ใกล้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 โอ้ย
อุ้ยโอเคพี่โอเคพี่
ขวาขวาขวาซ้ายช้าแล้วพี่โอ้
เก้าสิบว่ะ
นี่อย่างงี้พี่
สามตัว
โอ้สี่ตัวไม่ใช่สามสี่ตัวสี่ตัวเยอะมากเยอะมากสี่ตัวสี่ตัวโอ้โหมันน่า
ชุบเพื่อนตัวหนึ่ง อ๋อ รอเกเนต
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เอ๊ะ
โอ้ยเนียนมาโอ้
โอ้โห
มาครับพี่กิน
เออ
เราไปลงไปเล่นไอ้พวกกัดกาที่มันฆ่าเรา
จัดไป
ไปครับพี่ กิน
let's go โอเค
น้องตัวหนึ่งอุ้ยอุ้ยเยี่ยแม่งมีอีกตัว
ไปเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยชาร์จชาร์จชาร์จหน้ารถ
ถอยได้ผมผมถอยได้ผมถอย
เราไปหนึ่ง
เหลือตัวเดียว
อุ้ยตรงผมเลยพี่โอ้เซอร์ไพรส์โดนนะไอ้นม แต่หมดดิหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ หมด
โอ้โหมันโดนพวกเรา
ถึง
ครบแล้วพี่
คนพี่เขารับ
อ๋อโทษที
<laughs> ตัวอีค้างเหรอพี่ตัวอีค้าง
โทษทีโทษทีโทษที
ตัวอีค้างมาแล้ว
ตอนแรกแกจะถามอยู่ไม่มีใครทักแกหน่อยนะ <laughs> แกจะถามอยู่
เฮ้ยมีคน
มันยิงมาแล้วพุทธัง
อุ้ย
ทุกคน
อัตนานังพุทธังอัตนานังจัดการมันพี่เฮ้ยพี่ชี้บ้านตรงนี้
ทุกคน
ขวาเจอขวาเจอ
อุ้ย
โอ้ยลูกซอง
เหี้ยลูกสองขวาขวาขวา
เดี๋ยวพี่
ล้มสามไอ้ล้มสองแล้ว
เฮ้ย บนเขาบนเขาพี่บนเขายิงไหม
ชิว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  มีสมองบ้างหมดหมูยอมีสมองบ้างโอเคไม่
ไม่มีพี่
ล้มสามเลย
เป็นไรเดี๋ยวคานไป
เลย
ทุกคนคานไปทุกคนคานไปวัดใจใครรอดคือรอดใครตายคือตาย
ไปครับครับ โอเคพี่
หมดแล้วหมดแล้วตัวหมดแล้ว
อยู่ไหมปุ๊บ คาถาหลวง
เข้าน้ำชุบได้
ปู่เข็มหลังคาหลวงปู่เข็ม
เข้าน้ำเข้าน้ำ
โอ้ my god แฟ
เออ
ขึ้นได้สองยัง
ด เป็นแฟดชั้นสองนะ โอ้ยเหี้ย
<laughs>
แฟดไม่เข้า
ชั้นสองชั้นสอง
โอ้ยมันไม่กล้าว่าสาวใส่วิโซ
ชั้นไหนอะ
เอาดิ
จบ
เอาดิเอาดิอ่ะเอาดิอ่ะ
แค่นั้น God bless เหรอ
แค่นั้นแค่นั้น
เออ
ขมับที่หัวกับล็อบบี้ในศาสตร์ไปชูบก่อนดีกว่าฮะ ป้า
ลงมาก็เป็นซอมบี้
เฮ้ยมีคนเคาะมา
โอ้ยเฮ้ยจะเอาจริงก็ขับมาดีกว่าน้องอย่าอย่าอย่าเอ้ยอ่ะขับขับขับไปชุบไป
อย่าอย่ามันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดักฮะเพื่อนมา
ไปกันเลย มันคงจะไม่มีตัว
ถ้ามีคนจริงๆให้หนีออกมา
ถ้ามีคน
<laughs> เฮ้ยมีรถมาไอ้เหี้ยแล้วกูลงแล้ว
รถมาแล้วรถมาทิ่มผมพี่เอ้ย
ก็แล้วขับไป
กลัวกลัว
ทิมเลยเหรอ
มันมาแล้วพี่มันรู้ว่าผมมันนี่ไง
พี่พี่ เราเราเหมือนเราเราเชียร์เขาเนาะ
มันจะมาทะเลาะไม่ใช่พี่เราแบบว่า
อีกตัวนึงเจ็บอีกตัวนึงเจ็บหมูยอขับมาเลย
พี่รถมา
หมูยอขับตามมาเฮ้ยหมูยอไม่ใช่หมูยอมาหมูยอขับมาหาดิเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยช่วย
มันเจมา
น้องหนึ่งน้อง
มันชีดหรือเปล่า
มาขับรถไปนะพี่
วงแดง
อยู่ข้างในรถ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 
ไม่หรอกพี่ใช่ใช่ใช่พี่
เดี๋ยวระเบิดให้เดี๋ยวระเบิดให้
มันต้องพัน
ยาไหมพี่
ตายพี่ตายตายตาย
พันแผลอีกที
โอเค
ตายตายพี่
หนึ่งใช่ไหม
สวยครับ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 
พี่พี่ผมมีผมมียาไม่มียาพันแผล
มันมันต้องพันแผล
ชิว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 จบแล้วจบแล้วจบแล้วชิวชิวชิว
เอ้ยมีสโมกใกล้ตรงเนี้ย
ขับรถ
ลงมาปะ
โดน
โดนไปหนึ่งพี่
สองนัด มาโดย
สวย
หมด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 เหลือที่ในโกดังพี่
สวยครับเดี๋ยวเจอกันนะใช่เจาะเจาะยางไว้นะอยู่ที่แค่โกดังเดียวเดี๋ยวต้องชุบเลยปะไปเลยนะ
อยู่ในโกดังเจ็บจัดพี่
โกดังยังอยู่นะ
เฮ้ยพี่ อยู่อยู่บางนี้บางนี้
เฮ้ยโกดังสมก
ออกออกออกเจ็บเจ็บเจ็บน็อก
ออกขวา
สวยยิงมายิงมายิงมาสวยน้อง
สวยเจ
บางนี้นะพี่ตรงสมองนี้
หลังมาหลังมาเจ
พี่หลัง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 ต้นไม้พี่ เอาน็อกสวย
เจ๊หลังเองเจ๊
โอเคพี่โอเคครับ
เจหลังหลังบ้านมา
โอเคโอเคพี่ เราโดนวงพี่พี่พี่ชิดชิดไม่หลังบ้านเรา ตายพี่หลังบ้านตายนะ
โอ้ยสวยจัดเจ
เจสวย
อยู่หลังสโมกอยู่หลังสโมก
โอเคพี่
ซ้าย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 
นี่กดให้พี่กดให้กดให้กดให้
มันนอนนี่สวย
หมด เหลือตัวเดียวพี่เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เอ้า
เฮ้ยในบ้านเราหลังบ้าน
เหลือเดียว เฮ้ยหลังหลังโอเค เข้าบ้านไปแล้ว
เจ็บบ้านเราเจ๊
ตายมาตายวงพี่มาตายวง วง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 กลับมาตาย
มันโดดออกหลังบ้าน
สวย
โอ้ย
สวยงามครั บ
หลับฟันดีหลับฟันดี
ไอหานี่แหละปลาบูโซนแต่ผมไอเนี่ยหมดเวลาของผมแล้วครั
กราฟันดีนะคร บัน้องๆ
บ พี่กีสวัสดีครับพี่โว้เย่
ฝันดีครับ
<laughs>